ภูเขาจะกั้นขวางหน้าแดดจ้าจะร้อนยังไง พี่จะไปหาเธอจนได้ ไปจนได้ละเพราะว่าใจฮักนาง ทั้งแดด ถึงแดดจะร้อน โอ้ย แมลงวัน <laughs> มาฮ้องใส่หูแล้วพี่น้อง งามคักบ่พี่น้องดวงตะวัน ดวงตะวัน ดวงตะเวนดวงตะวัน ดวงตะวันจวนจะลับ ตะวันเพิ่งขึ้นบ่แม่นลับพี่น้องเว้าผิด งามบ่พี่น้องงามบ่คะ ดู ก็สิเบิ่งอะไรเนาะเบิ่งงามๆกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าฟ้าวันนี้ตอนเช้า6 โมงกว่าๆ6 โมงเช้าเด้อบ่แม่น6 โมงแลง6 โมงเช้าพี่น้องตะเว็นแดดคัก ตี 5กว่าก็จะแดด เปรี้ยงๆแล้วพี่น้องจ้า จึงรถแดดแดด6 โมงเช้า แดด6 โมงเช้าพี่น้องเอ้ยจะไปทำอะไรกินนะข้างนอกมันร้อนขนาดนี้ เออสงสารพวกที่ทำงานตากแดดอยู่พี่น้อง ไปเฮ็ดงานห้องแอร์ก็ไคแน่อยู่ แต่ว่าได้อย่างเสียอย่างนี่ทำงานห้องแอร์ก็ บ่ตากแดดเลยก็กระดูกบ่ดีพี่น้องตากแดดเลยมันก็ พอดีพอดีเลยพี่น้องแดดตากแน่บ่ตากแน่ สวนแตงจ้ะสวนแตงสวนแตงหอม แตงหวานแตงหอม แตงหวานแตงหวานแตงหอมแตงหอมแตงหอมแตงหวาน เบิ่งเขาเจ้าเก็บกันนะเด้พุ่นน่ะเขาเจ้าเก็บกันเต็มอยู่พุ่นเอารถคัน10 ล้อพุ่นน่ะมาแก่เอาพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดแตงหอมหวานพี่น้องทั้งหอมทั้งหวาน ค่ะนะคะนะคะ ค่ะนะคะนะคะ นะคะนะคะนะคะ อยากมากมากเบิ่งตะเวนจะข่อยเป็นหยังข่อยมักเบิ่งตะเวนพี่น้อง จ้องมองตะวัน สวยสัววันเอาเรือ มองไม่เบื่อมันเปลี่ยนสีไปสีมา อันนี้ก็เป็นสวนแตงเด้อค่ะสวนแตงแตงหอม แตงหวานแตงหอมทั้งหวานทั้งหอมพี่น้อง หน่อยมนๆคือจังบอนนี่แหละพี่น้องไป เอาเนื้อฝานเปียกมันออกแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็เอาช้อนขูดไอ้ เมล็ดมันออกบัดนี้กินหอมหวานพี่น้อง โลละ20โลละ25บ่แพงปานใด แถวข้อยก็ว่าไคกว่าซื้อเลขอยู่เด้อซื้อแนวกิน ซื้อแนวกินประกันกว่า ไปเล่นเลขไปขูดก็เสียไปลงก็เสียอยู่ประเทศใดก็เสียได้บ่เท่าเสียดอกพี่น้องการพนันทำงานสุจริตได้หน่อย บ่ต้องไปโลภของเขาดอกพี่น้องข้อยว่าข้อยสิเซาโลภนั่นล่ะแฮ่งโลภไปแฮ่งโลภแฮ่งจมพี่น้องจ้า งามแต่งาม เบิ่งรถเขา รถสวน วนไปวนมาอยู่นี่แหละพี่น้อง วนไปวนมาจักรอบ ให้มันได้บรรยากาศ มันจะเปลี่ยนมา มันจะบ่คือกันเด้พี่น้อง หมุนมาแต่ละเทื่อมันจะบ่คือกันเด้พี่น้อง ภูเขา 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 ข้อยก็มักนี่แหละ ตะเว็นนี่แหละ สีฟ้านี่แหละ จินตนาการเอาเด้อพี่น้อง แล้วเป็นรูปอีหยังจินตนาการเอาเด้อค่ะ ภูเขาจะกั้นขวางหน้า แดดจ้าจะร้อนยังไง ไปหาเธอจนได้ ไปจนได้แล้วพอใจฮักนาง ทะเลจะไกลสุดฟ้า สุดตาพี่ก็ยังหวัง เจอหน้าน้องจ้าอย่าชัง ไม่รักหล่อนแล้วสิมาทำไม <laughs> สวัสดีจ้า จบลงจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เชิดช่างจ้า สวรรค์สุขี สุขังพลังสุขี ทุกคนมาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อจ้า เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ นะคะ นะคะ ดูรูปนะคะ จินตนาการนะจ้า สวัสดีจ้า